เอามาด้านนี้หน่อย โอ้ได้ โอ้ยไม่ไหวกลัว <laughs> จับได้ โอ้สัมผัสดูสัมผัสดู
จับหัวดิ
จับได้จริงด้วยน่ารัก ตัวไหนอีก ตัวใหญ่ตัวโตเดินมาเลยหมอเดินมาผมจะได้ถามเดินมาเลยเอาละตัวใหญ่ตัวโตกันเลยครับตัวนี้มีชื่ออะไรคุณหมอ
ปัญญาครับผม
นี่ เดี๋ยว ปัญญาจริงหรือเปล่าเรนูมาบ้างไหมเรนูอยู่ไหนเรนูขอประกาศอยู่ไหน โอ้ ได้สักนิดนึงฮะ นี่ยังเกาะ นี่ อ่ะนั้นปัญญาและตัวต่อมาละจ๊ะ
ก้านยาวครับผม
ก้านยาวไอ้ก้านยาวหมอนทองเนี่ยนะ โอ้โห และไอ้ตัวที่มันดูๆลายๆตรงกลางนั่นน่ะ น้องแตงโมบ้า โอ้ยค่อยก็สงสัยคือกัน
ตัวนี้จับได้ตัวนี้ก็จับได้เลยครับ
คือกัน จับเบิ้งจับเบิ้ง จับเบิ้งเลยครับ
จับได้ครับ
นั่นเอาผ่าเบิ้งด้วยครับเด้อ จับได้ โอ้ยเอาละลองให้น้อง